ด้วยกุ้ง
สู้ๆ Angler ลุย
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ อุ้ย
โอ้โหผิดคิวครับ
ไปแล้ว
ต่อไม้ต่อไม้ เป็นไง
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We Are Angler นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาตามล่า ม้าเจ้าพระยากันนะครับ ดูว่ามันจะมีกี่คอกเอ้ยไม่ใช่ เราจะไปหาตกปลาม้ากันนะครับได้ข่าวปลาม้าเข้าจัดนะฮะช่วงนี้นะครับ ก็เมื่อวานพี่เกียรติส่งมาก็ ตัวขึ้นตัวเกือบโลก็มีนะฮะตัวครึ่งโลก็มี น่าสนใจครับ คอนเทนต์วันนี้คือล่าปลาม้านะครับ ดูว่าจะตามหาเจอหรือไม่นะฮะเดี๋ยวจะมี ลองดูด้วยเผื่อมีปลาอื่นบ้างนะครับ ช่วงนี้น้ำเจ้าพระยาก็เป็นอย่างว่านะฮะมัน ถ้าตกปลาเก็ตก็มีโอกาสนะแต่ว่าวันนี้ผมตั้งใจเล่นม้านะฮะ ดูว่าเจอตัวหรือไม่เดี๋ยวติดตามชมครับมาลุ้นไปด้วยกัน สู้ๆ Angler เดี๋ยวเดินทางเข้าหมายครับดูว่า จะเจอตัวหรือไม่ติดตามชมครับ Let's go
เสียงคลื่นซัดชายฝั่ง สายลมพัดเย็น ขึ้นมาพร้อมด้วยใจเราเบิกบานไปกันเลยเพื่อนๆสู่ริมฝั่งน้ำตกใต้จนใจ สายลมพัดเย็นอากาศสดใสริมฝั่งน้ำใสใจเราเบิกบานพร้อมกันแล้วหรือยังเพื่อนเพื่อนออกไปตกปลาให้ทั่วหัวใจพวกเราคือนักตกปลา We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวันความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดง
โอเคท่านผู้ชมเดินทาง มาถึงหมายล่าปลาม้าแล้ววันนี้นี่ครับ หมายปลาม้าเรา ไงพี่เกียรติหมายปลาม้า
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ไหนปลามาก็
ปลาม้า เดี๋ยวก็รู้ว่าจะมาไม่มา เดี๋ยวท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูกันว่าเรามาตามหาปลาม้ากันนะครับผมตีกุ้งไว้แล้วก็มีร้อยมาลัยด้วยเผื่อผิดคิว นะก็เดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่าจะมีสักตัวไหมนะครับ ติดตามชมแต่ผมอะ ผมอยากไปตีตรงท่อมากเลยตีให้มันอยู่ในท่อจะได้ไม่โดนนี่นะไม่โดนผักกวน ผักมันกวน นี่ครับมีน้องมาอีกคนนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าคน แนะนำหมาย <laughs> มาจองหมายไว้ตื่นมาได้ตีสาม เหนื่อย ผักตบบ้านเลย อ่ะท่านผู้ชมวันนี้เออแต่ลมดันออกแล้วอย่างนี้ดี นี่นะครับ
ดันไปนู่น
หมายนี้ห้ามเอารถยนต์เข้านะครับมีแต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องตามมานะครับเพราะว่าหมายเขาไม่ให้เข้า ต้องอนุญาตเป็นคนๆไป บอกยากแล้วตอนนี้ ก็ไปเข้าไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ ขนาดพวกผมยังเข้าไม่ได้เลยเอาจริงนะ ห้าด้าน <laughs> เขา
ได้แต่ว่าต้องเอารถจอด
เขาก็ วันนี้นะเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้พามาลุยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ร้อยมาลัยหรือกุ้งจะทำงานก่อนกันเดี๋ยวติดตามชมนะผู้ชม ดูครับสู้ๆ Angler ลุย ลุย มามา มาหาอะไรแล้วพี่ไม่ไหว
กดกล้องเนี่ย ถ่ายอยู่ไหม
เอ้ยจับจับไปเสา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 หลุดนะ
ไหวไหม
โอ้ยไหนวะเนี่ยมาเลยวะโอ้
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห แม่ง เอาตัวแรกเลย
อ่ะ
อ่ะกด
โชว์หน่อย
นี่ครับ
นี่อ่ะโชว์หน่อย
โชว์กล้องดิ
โอ้โห
กินมาคิ้วสว่าง
โอ้โหกินแรงดีมากเลย
นี่กระชังอยู่นี่นะครับ
ครึ่งโล
แต่ครึ่งโลได้นี่
อ่ะ
โอ้โหหมายแรกเลยเพิ่งตีไปร้อยมาลัยหัวเชื้อเลดฟูเลดฟู เกือบแล้วเมื่อกี้ดึงต่อหน้าต่อตาไอ้เราคิดว่าไอ้หวาย นะ
ดึงแรงจัด
ดึงแรงจัด
เมื่อกี้ถ้าเป็นปลาม้าก็โอ้โหนึกว่าเลี้ยวกินกุ้ง
คิดว่ากินกุ้งแล้วเมื่อกี้
จะล้มมาวะ ลมแรงเว้ย
เออไม่ไม่ต้องลงมาวางต่ำๆหน่อย
ปากมันเลย
ไปดันด้านล่างนี่ตรงเชือกนี่
ถ้าถ้าปลาม้าก็ไซส์โลอัพโอเค
ลูด
กินเว้ยเว้ยเฮ้ยเอาเว้ย
ก่อนไว้ก่อนไว้
โอ้โหผักตบ มาเลย
เนี่ยบอกแล้วผักตบมาเยอะ ไม่ได้จุ่มน้ำที่ตกแต่กระพงมานาน สวยๆ
มุ่งหน้าสู่แหล่งปลาชุมพวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักธรรมชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่
นี่นะคอมละ ใช่ไหมสายไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวปลากินก็ ยังจะอีลุงตุงนางตอนกิน
กินเหยื่อเราใจเราสุขใจ
ดับเพลิงเขา เออเทศบาลมาจะดี เออทำผม อะไรเนี่ยปลาม้าเหรอครับอันไหนปลาม้า
สายเบ็ดเวียงลงสู่ผิวน้ำใจจดใจจ่อ
สองคันซ้าย
รอปลาสักครู่
อ๋อ
เสียงกระดิ่งดังดึงเบ็ดสุดแรง
ดีกว่า
ปลาตัวใหญ่สู้สุดมันสา
ใช่แต่ว่า ท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ตะโกกตัวแรกไปผักมันกวนนะแล้วก็เงียบแล้ว น้ำเริ่มลงแรง น้ำเริ่มลงแรงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีสักกิ้งสักกังอีกไหมนะท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับมาอีกที่หนึ่งที่นี่ปทุมธานีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เมื่อวานนี้ ปลาม้าเข้าดีเหลือเกิน วันนี้เงียบกริบ
วันนี้เงียบนะได้ตัวเดียวเอง
ใช่วันนี้มีปลาม้าขึ้นไปตัวหนึ่ง ฝั่งนู้นเขาได้ไปนะฝั่งนู้น
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวรอดูฝั่งเราจะมีไหมนะครับ รอดูเมื่อกี้มีดึงแล้วนะแต่ว่าเราก็รอที่จังหวะ อ่าเดี๋ยวบทมันจะได้มันก็ได้ท่านผู้ชม อะไรก็เป็นไปได้ เดี๋ยวติดตามชมครับ สู้ๆ Angler ดูต่อไป จะลองทำให้ได้ ไอ้ม้าแห่งปทุมธานี ตามชมครับ บรรยากาศสวยๆ นี่นะครับ วันนี้เราตกด้วยกุ้งนะครับ หมาไซโลสักตัวได้ถือว่าผ่านแล้วนะ
ยอดแล้วไซโล ทำไมเมื่อวานมันกินดีหรือเราลงหมายนู้นมันดีกว่า
ไม่เกี่ยว อยู่ทางเดียวกัน ยังไงก็มี ชีวิตนักตกปลานะฮะ ต้องทำงี้อ่ะทำไง เก็บสิ เออ เนี่ย คนตกปลาต้องเก็บผักตบ
โอ้เยอะเนี่ย
เออ อยากได้ปลาใหญ่ก็ต้องงี้ครับ เนี่ยครับ
ปัญหาอย่ามาข้างบน
ไม่อะไร เอากอนี้ก่อน กอปัญหาก่อน ไอ้กอที่มันปั่นป่วนเราอยู่เนี่ย อ่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยครับ บอกเลยตกปลาไม่ได้ง่ายนะฮะ วันหนึ่ง คุณคิดว่าตกปลาเนี่ย คุณจะไม่เจอปัญหาหรือ มีอยู่แล้ว นะชีวิตเรา
ไง
มาอีกกอแล้ว
โอ้แล้วมันลื่นเลยตาย
ไม่ใช่ดิ ผมลงไม่ได้รองเท้าผมลื่นจัดเลยตรงนู้นน่ะ
อันตรายอันตรายลื่นลื่น โอ้โห
นะ อ่ะ สู้กันต่อไป เคลียร์ผักตบไป หาหมายใหม่ๆ โอ้ย ผักใหม่แล้วครับ มาเป็นเส้นเลยครับดูครับ
โอ้ตัวนี้ โอ้โห
ลมไม่มีด้วยครับ โอ้โห เข้าทุกเม็ด กูว่าไปตกของเปรมยังสบายกว่าอีก
อ่าวันนี้ล่าม้า
เพราะคอนเทนต์มันคือล่าม้าไง เลยต้องจุ่มไว้
อ่ะเปิดละ
ดูดิ ตัวดิ โอ้โห
โอ้ยหางไง
แหเบลเลอร์เลย
เฮ้ยใช้ได้อยู่
ตัวเป็นฝ่ามือเลยอ่ะ
อ่ะเปิดละ
มันมันมันสู้เบ็ดวะ กินกุ้งครับ โอ้โห ดูดิ ใจต้องฝ่ามือเลยต้องเอาแล้วล่ะ ทอดกรอบดู
กินกุ้ง
กินกุ้งสู้ว่าทำไมมันสู้วะ เมื่อกี้ว่าทำไมมันสู้วะ โอ้โห
โอ้ย กินกุ้ง
กินกุ้งเป็นนะครับ เป็นไปได้ยังไงวะ
ไม่น่าเชื่อนะ
แล้วกินเต็มปากด้วย
จริงๆคิดว่าเป็นปลาม้าโอ้โหแต่ตัวไซส์สวยทอดอร่อย
ดูตัวดิ
ไซส์สวย
โอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ดูครับ เขาเรียกอะไรกระแหแดงไหม
ใช่
โอ้โห ท่านผู้ชม ดูตัว เจ็ดเท่ไม่ไม่เล็กนะ <laughs> ตัวใหญ่จริง ว่าผมมันสู้อ่ะ
แล้วแม่งกินกุ้งเออเอาเจริญเนี่ย
แม่งทุกสายพันธุ์เลยกู
เป็นไอ้ม้าก็ใส่สวยอ่ะ
มันสู้อะไรทำไมมันสู้เบ็ดวะ
อืมอ่ะ
เอ้าดูสิเป็นไม่ได้แกแห แหทองเอ้ยไม่ใช่
กินกุ้ง
แหแดงกินกุ้ง
แล้วกุ้งใหญ่ด้วย
มันกินไปได้ไงวะ โอ้เนี่ยเรื่องเหลือเชื่อนะวงการตกปลาอ่ะ พี่นาฏเพราะผมนี่แหละ เป็นไปได้ไงอ่ะผมว่าแล้วทำไมมันสู้เบ็ดวะ อืมเป็นไปได้เนาะเออเออ
ไม่เคยเห็นเลย
กินกุ้ง
แล้วกุ้งมันตัวใหญ่เลยเนี่ย
เออปากมันกินไปยังไงวะ
เอ้ยมันกินไปได้ยังไงวะ
ประเด็นคือกระแหกินกุ้งอาชีพหายแล้วกุ้งตัวเบลเลอร์เลย มันเด้งขึ้นเด้งขึ้นกินตั้งแต่เมื่อกี้แหละที่ผมบอกว่ามันกินปลากินปลากิน แม่งกระแหกินชิบหายแล้ว เฮ้ยกินกุ้งได้ไงวะโอ้ใหญ่เบ้อเลยกุ้ง ไอ้กอนี้ก็อยู่ตรงนี้ตีเบ็ดไง
แต่ถือว่าไซส์สวยนะแต่ว่า
มันไม่ใช่ปลาเป้าหมายจริง
ผม เฮ้ยจริงๆมันต้องถ้าปลาม้าล่างมันเป็นโลสบายเลยนะ
อืม
ไอ้มันยังเพิ่งเคยเห็นนะกินกุ้งไอ้ปลาบ้าเลย
ปลาไปกินกุ้ง
<laughs> อ่าเว้ย
นี่ของแท้เลยนะกินของแท้เลยกินเต็มปากด้วย
ตึกก็ใหญ่ด้วย
ผมบอกว่าคันผมเด้งคันผมเด้งผมก็พี่ว่าพี่ไอ้นี่ พี่ว่ามันติดพี่ไงตอนแรก แม่งดวงมันจะได้ปลา
เราจะทำยังไงดีเดี๋ยว อีกคันเดียวพอละ
สรุปไอ้ที่คันผมมันเด้งขึ้นน้ำมาปลากินจริง
เออ ไซส์สวยนะทอดอร่อย
โอ้โหแล้วตัวขนาดนี้
เออแปลกดีเหมือนกัน
แม่งตัวเท่าตะโกกเลยอะดูดิ
จะไปดูตอนไหนล่ะมันหกสี่โมงครึ่งแล้วรีบน้าแล้วนี่ปลาม้าลอยเลยปลาม้าไซส์สวยไป ปลาม้ากินดีมากเลย
นี่ยังไอ้นี่ไม่ได้เลย
มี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 ลูกกุ้ง แล้ว
ซื้อเบียร์ให้พี่ด้วย
มีดูก่อนมึงจะมาตอนไหนวะดูนี่สีมันดูเอ๊ะตะกี้ผมว่าปลามานะ
น่าจะปลากิน
นะ
มันไม่ปลากินนะดึงอย่างเงี้ย
นะ แต่ว่าอาจยังจะตัวเล็กไป
ใช่ใช่ใช่ปลา
มันมันไม่กุ้งมันตัวใหญ่ เอาเว้ยเว้ย อยู่ไหม
เอาอีกแล้วเองเวลาเขาอยู่เองก็อย่าไปดึงนะเขาไล่ เขาเพิ่งห้าม
เอา ยากกูก็อีกที่
อย่าให้เด่นมาก เนี่ยแหละ
ยี่ปลากินจริงๆนั่นแหละทำไปเล่นมากินเลยมันกินกุ้งหลายรอบแล้วแต่ว่าปลาม้าแต่ มันมันยังเล่นอยู่มันยังเล่นอยู่
ผมว่ามันติดแล้วพี่ เอาเลยเอาขึ้นมาเลย มีปลากินแล้วล่ะ
สองสามขีดปล่อยไว้ก่อน เออน่ะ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 
กิน
มันต้องโกงครับเราใช้เป็นโลแม่งโกงแล้ว
เดี๋ยวจะลอย เดี๋ยวพี่ลอย แป๊บ เมื่อกี้กำลังชุ่มฉ่ำกับน้ำอยู่
อืม ไม่ชนมาหมดเลยนะ เอาเอาไปแล้วติดแล้วปลาม้า อยู่ อยู่แน่นอนเอาถ่ายคลิปสิเร็ว
นี้บอกว่าถ่าย ก็ไม่วัดอะไรแก
โอ้ยหลุดแล้วเนี่ยแม่งไม่อยู่น่าน่าจะปลาที่อะไรสักอย่าง
ตายแล้ว ปลามันตอดกุ้งเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ ปลาที่อะไรวะปลาเล็กไม่อยู่มันเอาไปกิน
ใช่มันตอดตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตัก
ปลาเล็ก นะถ้าตัวใหญ่มันวูบแล้ว เฮ้ย ลอยแล้วแต่ฝีมือใครฝีมือมันแค่นั้นแหละ มัดเมืองพี่เนี่ย
เนี่ยกูเพิ่งมัดเนี่ย นี่นี่ดูตัวอย่างนี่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  นี่ โอ้โหผิดคิวครับ
อีกคิวมาไงครับยกเอามือยกได้ไหม นะ
ไม่
มันจะดีดดิ
ไม่ไป อ้าวสวาย
ยกนะ ยกเลย
ยกเลยจับสายจับสายยกจับอยากจะจับคัน
ดูดูดู เรายกขาดลงได้ไหมยกขาดทำไงอ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้เจ้าข้างก่อน
อ่านี่ครับ โดนแล้วฮะ
โอ้โหดูท่านี้ครับโดนครับอยู่หลุดคิวหลุดคิวครับหลุดคิวตกปลาม้า
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองโลกว่า
จับหาง จับหาง
จับหางจับ
โอเคไหม
โอเคอย่าอย่ามุดทางนั้นดิวัดมุดทางนี้
ทางนี้มาทางนี้ทางนี้โอเค
เอาไป
อ่าโชว์หน่อยไหมโชว์หน่อย่
อามาแล้วครับโอ
คิว้
ผิด
โอ้
ไม่ไม่ถือว่าผิดคิวตกขนมปังทิ้งไว้เออไม่ถึงไม่ถึงสองกว่า อ่ะ
ช่างดิครับมีที่ช่างก็ช่าง
เออมีช่างนะครับโอ้ยสามโอ้ยสาม
สามอ่ะผมว่าสามอ่ะ
ได้สามอ่ะเราช่างกันดีกว่า
สามไป
เอามาท่านผู้ชม
เออ
สามกว่า
สามโล
หก
สามโลหกอ่ะท่านผู้ชมสามโลหกครับผม อ่าสามโลห้าสามโลห้าสามโลเย้โอ้โห
สวยอยู่
อยู่สวยสวยสวย อ่าวันละนิดวันละหน่อย
ไปดิ
ฮะ ไม่ได้ติด
มีครับผมนี่นี่ครับดี
ไม่ได้ติดอีกโดน โดนไปคราวที่แล้วไปทีนึงแล้ว
อ่ะไปรอบ
พวกเราคือนัก
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวใหญ่เลย
ตกปลา We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทอง เราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลา
ใหญ่ใหญ่ ใช่พอเราลากมามันติดข้างล่าง
เอาไงครับพี่โจครับโอ้โหตามมา
พร้อม
ครับ
อีกคนละ ไอ้พอเห็นได้เลยนะปลากระแหแดงกินกุ้งมาเลย โอ้แม่งเอ้ยเกิดมาท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
มันเข้าได้ไง
มันกินได้ยังไงก่อน
มันกินได้ยังไงวะ
พิเรน
โอ้โห
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วไงครับ
โอ้โห
เหลือสองตัว สงสัยแกไม่เอาหรอกยกให้แล้วเอาไปกลับแล้ว
โลกมันเปลี่ยนไป
ไม่เดี๋ยวเราเนี่ยเอาไม้นี่แหละ
นี่น้อง
ใช่ไม้นี้
เอาไม้นี้ปลาแรดไปตัวหนึ่งสามโลไป
ใช่รอปลาแรดนี่แหละ
ทอด
ปลาม้า
หมาไม่
พอละ
อ้าว
ประมาณพี่เขาเหรอ
ไป
ไปแล้ว
อยู่ไหม โต๊ะโต๊ะ ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวก็แกไปตัดต่ออยู่ไหม
เท่าไรเท่าไร
มีอัพมีห้าคู่แล้ว เป็นมาเนี่ย
ลูด ขาด
จบพอดี
ดังปึ๊ก
แม่งเอ้ยสวนตอนนี้มันไอ้นี่ออก
ขาดสายล่าง
อ่าขาด
โอ้โหสามสิบปอนด์
ขาดสามสิบ
ขาดสายล่าง
เป็นไงครับรู้สึก
มีไซส์ไหม
โอ้โหจะไม่มีเด็ก
ความรู้สึก
ไม่มีได้ไงเล่นสายขาดไปขนาดนี้
น่าจะมีไซส์มีไซส์
อืม
แต่แขนกินน่าจะกินเจ้าผม
โอเค อีก
มันมีไซส์
สามสิบปอนด์
ทำไม
ไม่เปลี่ยน
อันนี้กินหน้าดินป่ะครับ
หน้าดินครับหน้าดินครับดูครับหน้าดินล้วนๆเลย
หน้าดิน หน้าดินครับกินกินหน้าดินเลยครับ
หน้าดิน
ใหญ่ไหมอะไรประเมิน
โอ้โห ไม่เล็กแล้ว
ไม่ต่ำกว่าห้า
ไม่เล็กแล้วพี่พี่คันเวทสี่สิบ
นี่ยังมาไม่ถึง
กลับกลับ กลับสู้กลับ ขาดสายล่างไม่
สอนพี่มา
อืม
เดี๋ยวเลยระแวง
เป็นข้างใน
ตอนยกขึ้นไปหน่อยนะไม่มีที่ตักด้วย
ไหนไหนไหนยังไม่เห็นตัว
สายเลย
นี่ไง โอ้ยไปเท่าไหร่
โอ้สองกว่า โลกว่า
สองกว่าสองกว่า
ไม่ถึงสองประมาณ โลกว่า
สองกว่าสองได้อยู่
ได้อะ
อ่านะครับ
จับหาง
แล้วสวิงก็ไม่เอามากันเนาะ
อืม
เออเออเออดิ้นดิ้นดิ้นสู้สู้สู้ สู้นะครับ
โอ้ยยกขึ้นเลยไหม ไม่ได้
จับคีบเลยล้วงคีบ
ระวังเด็ก
อ่าแล้วครับ โยนเลยโยนมาเออดึงมือหน่อยดึงมือขึ้นหน่อย
มาแล้วสอง อ้าวลองลองมา โอ้เกือบขาด
โอ้ยเกือบเอ้าขาดขาด
อ้าวขาดเลยหลุดเลย
โอเค อ่ะให้ทายว่าสองโลไหม
สองโล ไม่ถึงอะ ถ้าถึงก็ต้นต้นเลยแหละ
เออต้นๆเลย เล็กอะไรนะใหญ่ๆแล้วไม่ตกตกเล็กๆ
ตกเล็กๆนะครับมาครับอ่ะ
อ่ะพอแล้วครับวันนี้
มาครับนี่มาครับ
นี่ครับศูนย์ศูนย์นะครับ
โอ้โห
สองโลครึ่ง
นี่ไงที่มันตอด
ใช่
อ่าสองโลห้าครับสองโลครึ่ง
อ้าว
อ่าสองโลห้านะครับ
ตอดหลายรอบแล้วนะ
โอเค
ขาดโอเควันนี้ก็ พอแล้วท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วฮะกับการมาตกปลาที่มหาปลาม้ากัน ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> เดี๋ยวรอดูในรอบต่อไปแล้วกัน ปลาม้ายังไม่กินนะฮะจริงๆมันวันนี้มันได้ไปตัวเดียว
อุ้ยปลาอะไรอยู่ ตัวใหญ่ด้วย
ต่อหน้าต่อตาเลย
กระสูบเหรอ มันไล่กินไอ้ลูกปลา อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตัวใหญ่มากนี่นะครับท่านผู้ชมการตกปลาหมายธรรมชาติวันนี้ก็ ยังไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะครับก็ตกสวาย ตอนเย็นสวายมันเข้า <laughs>
มามาก็มีตอดอยู่ครับมีกินอยู่
อืมโอ้โห อ่ะเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้คงพอแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ดูว่าไอ อี พี หน้าเราล่ากระพงอีกแล้วนะฮะแล้วเราลุยกระพงกันอีกรอบนึงหรือว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่นะเดี๋ยวติดตามชมวันนี้คงพอแค่นี้แหละมีอะไรไหม ไม่มี โอเคเดี๋ยวตามได้ใหม่ครับผมในสุดตอนนี้เราก็ปลดล็อกหมายนี้ จริงๆรอบที่แล้วเราได้ไปแล้วเนาะได้ไปแล้วแล้วก็วันนี้มามาสนุกสนุกกันเมื่อกี้ตัวนึงก็สามโลตัวนี้ก็โล
ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาใส่กระชังล้างมันไปด้วย โอเคท่านผู้ชมวันนี้สวัสดีครับพอแล้วเออ
พระอาทิตย์อัสดงท้องฟ้าสีทองเราเก็บคันเบ็ดกลับบ้านด้วยรอยยิ้มกว้างได้ปลาตัวใหญ่มาทำกับข้าวคืนนั้นฝันดีไม่มีอะไรเทียบพวกเราคือนักตกปลา We are Angler ใจรักในธรรมชาติสายน้ำและปลาพร้อมใจกันออกไปตกปลาทุกวัน ความสุขนี้มีแค่เรา